เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top C โฟ นะครับผมตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่งานเทศกาลฮาโลวีนนะครับผมคือช่วงนี้เนี่ยเทศกาลฮาโลวีนกำลังจะเข้ามานะครับใกล้ถึงเทศกาลวันฮาโลวีนแล้วนะครับก็ทางตัวเกมเนี่ยก็จะจัด อีเวนต์วันเทศกาลฮาโลวีนมานะครับผมมาดูบรรยากาศในตัวงานกันครับผมว่าจะเป็นอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคมาถึงก็เราต้องมาคุยกับไอ้ตาคนนี้ก่อนเลยนะครับผมนี่ เขาก็เนื้อเรื่องก็จะประมาณว่าเออเขาไปหลอกเราว่าเขาจับมนุษย์หมาป่ามาได้อะไรเงี้ยเลยแล้วเราเราก็มาดูสุดท้ายมันก็เป็นแค่หมาป่าธรรมดาแล้วก็เอาสีมาทาตัวครับผม เออโอเคเราจะเปิดกรงนี้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีแต้ม speed ที่หกร้อยนะครับ ประมาณว่าถ้าเปิดมาเราต้องวิ่งหนีแน่ๆเลยถ้า โอเคผมแต้ม speed เราไม่ถึงไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับผมแล้วก็มาคุยนิดๆหน่อยๆแล้วก็ได้ของมาครับผมแล้วเขาให้เราไปคุยกับอีกคนนึงนะครับคนคนจัดงานเนาะเดี๋ยวรับของก่อนได้ฟักทองมาแล้ว นะครับผมแล้วก็ตาม quest ต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ทำ quest เลยนะฮะ มาดูซิว่าบรรยากาศเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับผมไปไปคุยกับอีกคนต่อไป ก็เนื้อเรื่องก็จะประมาณอ่านี่ได้ผมก็ทองมาแล้วแล้วก็ใครมาขายไอติมอะไรตอนนี้วะ <laughs> โอเคก็เขาก็จะพูดเหมือนกับว่ามีโจรมา อ่ามารบกวนงานอะไรพวกนี้เขามาป่วนงานนะผมเราก็ต้องไปจัดการเนาะแล้วก็อันนี้เขาก็จะให้เราเอาฟักทองมาใส่ในหม้อต้มนะครับเพื่อทำอาหารเนาะอาหารแจกคนในงานอะไรประมาณนั้นแหละ นะผมเหมือนเป็นทางเทศกาลของเขาอะอะไรประมาณเนี้ย นะผมอ่ามาคุยต่อ โอเคผมข้ามบทในเรื่องไปเลยนะมันช้าเดี๋ยวมันเปลืองเวลานะครับผมมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกก็แค่อ่ามี quest นิดๆหน่อยๆมาแค่นั้นเอง โอเคผมแล้วก็มาหาอีกคนนึงนะครับผมคนนี้คือเขาจะเป็นคนจัดเอ่อเป็นคนจัดการแข่งขันเกมนะครับผมก็จะเป็นคนดูแลเรื่องของเกม เกมในวันเทศกาลเนี่ยคือไอเกมเกมนี้คือจะให้เราแข่งขันกันเก็บฟักทองครับผมนี่มีคนอยู่หลายคนใช่ปะแล้วก็แข่งขันกันให้เก็บฟักทองได้มากสุดคนนั้นก็ก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะไปนะครับโอเคไปได้เริ่มเก็บกันเลยครับผมอ่าเริ่มเก็บเลย ลุยๆครับผมตามที่เข้าใจนะเขาให้เก็บฟักทองเฮ้ยอันนี้ขี้โกงมาเออนั่นแหละสมหน้ากรรมตามทันครับผมสุดเอาเราก็ตามมัน <laughs> โอ้ยก็เห็นมันอยู่แบบมันสุดกิ่งไม้โอเคผมผมครบแล้วนะแต่ผมยังไม่ออกไปนะครับผมผมจะไล่เก็บก่อนโมโหมันแค้นแค้นครับผมแค้นไอ้คนที่มันต่อยเราครับผม โอเค การแข่งขันไม่มีกฎนี่หว่าเออห้ามต่อยเอาบ้างครับผมต่อยบ้างเอาคืนครับผมนี่ เออเอาดิเอาดิเอาดิเรียบร้อยได้ไงคนบาปเยอะก็เงี้ยคนบาปหนา นี่แน่เอาไปแล้วครับผมนำโอ้ย <laughs> ใครจะไปเห็นว่าขอกิ่งไม้นี่แน่เออเอาดิ นี่นี่โอ้โหเก็บไม่ทันเอ้ยเอาไม่ทันอีกแล้วเก็บ นี่ของกูคนเดียวครับผมไม่ให้ไม่ให้เว้ยไม่ให้เก็บเก็บเก็บเอ้ยมันเดินมาต่อยแล้วนี่แน่สักทีหนึ่ง นี่เอาดิเอาดิโกงมาโกงกลับไม่โกงครับผม ถือว่าเจ้ากันผมนั่นไง ล้มตลอดเอ้าเราเรา ใครจะไปเห็นว่าถามจริงกิ่งไม้อะนี่แน่โอเคหมดแล้วมั้งไม่มีเอ้ยมีมีมีนี่นี่ ดูในแผนที่ก็ได้ในแผนที่ยังมีฟักทองอยู่เก็บเก็บเก็บนี่นี่เก็บให้หมดเก็บให้หมด นี่ได้ยี่ยี่สี่ลูกนี่แน่มันใช่แย่งเราเก็บซะงั้นโอเคครับผมหมดเรียบร้อยละไปส่ง quest กันดีกว่า อันนี้คืออะไรอ่างานเทศกาลแห่งการเก็บเกี่ยวนะโอเค เอาละก็ มาส่ง quest ครับผม โอเครับของแล้วก็ตาม quest ต่อได้เลยนะครับผมก็จะให้ฟักทองมาด้วยเนาะ โอเคมาหาคนจัดการเหมือนเดิมครับผม คุยเสร็จแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับผมเอ่อยังไม่ใส่ดีกว่าวะเก็บไว้ก่อนโอเค คนนี้ก็จะเป็นคนส่ง quest นะก็คือว่าเขาบอกว่ามีโจรที่ปล้นรถไฟนะครับรถไฟที่ขนคนมาเทศกาลอะไรเงี้ยแหละเออแล้วทีเนี้ยแบบโจรมาป่วนมันไม่ยอมให้คนในงานมีความสุขอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมาป่วนเรานะครับผมเขาเลยให้เรามาจัดการนะครับไอ้พวกโจรที่มันปล้นรถไฟเนี่ย ในเวลาต่อมาโอเคครับผมนี่อย่างหล่อครับผมควบม้าตามรถไฟมาเลยนี่ มันจะเป็นเหมือนพวกโจรหัวฟักทองนะ อืม มาจัดการครับผม เฮ้ยผมไม่ได้เอายามานี่หว่าคือผมไม่ได้เตรียมตัวที่จะมาเจออะไรแบบนี้ไงผมคิดมาดูงานเทศกาลเฉยๆเนี่ยไม่มียาเลยเห็นปะ ต้องเอาปืนนี้มาใส่มาใช้แล้วเอาปืนให้มัน damage แรงหน่อยต้องสละแล้วว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมลองมาที่ม้าก่อนมาที่ม้าผมผมน่าจะมียาอยู่มั้ง เออน่าจะมียาอยู่ อ้าว โถเอ้ยเปิดม้าไม่ได้เหรอโถนึกว่าจะค้นกระเป๋าม้าได้ เฮ้ยแล้วมันจะเป็นไรปะเนี่ย กดเข้าใหม่ดิ ดูดิมันยังเป็นโมฆะปะเนี่ยต้องเริ่มใหม่ปะเนี่ย ยังได้อยู่ปะ โอเคผมยังได้อยู่ยังได้อยู่โอเคเฮ้ยเปิดกระเป๋าไม่ได้ใครจะมาทำภารกิจอันนี้ก็เตรียมของมาด้วยนะเออ ผมไม่ได้เอายามาวะโอ้โหต้องอันนี้ประตูเอาทางตันต้องปีนครับผม ไปปีนเข้าไป นี่มีกระสอบกะขวางทางอยู่นะฮะ ข้างบนมีโจรยิง ยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยครับผมอย่าให้มันพยายามอย่าให้มันฟันเราได้ครับผมเพราะเราไม่มียาเนาะ โอเคต่อไปอันนี้ลง กระโดดลง ชึบ โอเคประตูล่างเปิดได้ ไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีโอเคไม่มีของ ไปได้ครับผม นี่ก็เป็นโจรอีกหนึ่งคนนะครับผมยิงเข้าไปยิง เรียบร้อยสบายๆครับผม เอ่อเลือดเรายังเหลือห้าร้อยก็ถือโอเคอยู่พยายามอย่าโดนตีแล้วกันโอ้นี่เป็นหัวหน้าโจรแล้วโอเคโอเคสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ต้องอัดเลยครับผมอย่าไปเสียดายโอเคเรียบร้อยโหเกือบตาย ยาไม่มีด้วยโหถ้าตายไม่จบเลยนะ น่าจะหมดแล้วมั้ง โอเคครับผมนี่เป็นหัวรถจักรแล้วหมดแล้วนะครับผมเป็นหัวเป็นคนสุดท้ายเป็นหัวหน้าโจรเนาะโอเคต้องโดดลงตรงนี้ โอเคหยุดรถไฟได้เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมผ่านภารกิจแล้วภารกิจก็ตามนี้เลยนะครับผมก็มีโจรประมาณ ห้าหก คนเนาะไปจัดการมันให้ได้แล้วอย่าลืมเตรียมยาด้วยล่ะ โอเคผมส่ง quest อ่าคนช่วยชีวิตผู้คนปกป้องงานเทศกาลโอเค แล้วก็ตาม quest ต่อมา ไม่มีอะไรเยอะนะฮะก็มีประมาณนี้ เอ่อ รับของแล้วก็เขาให้เรามาสุ่มวงล้อเนาะ สุ่มที่ได้อะไรบ้าง เอ่อ นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> ต้องเกลือผมมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะว่าเปอร์เซ็นต์ของออกเท่าไหร่ ก็ดูตามนี้เลยนะผม อันนี้คือเอ้ย อันนี้คือกระเป๋าอยากได้ครับ อยากได้มากไอเนี้ย เฮ้ยกระเป๋าอันเนี้ยโคตรอยากได้อะ เคล็ดลับของจังโก้เหรอ สุดยอด แล้วก็ป้องกัน สิบแปด ความทนทาน หนึ่งร้อย พื้นที่ สิบห้า ความเร็วในการโจมตีบวก สิบสอง ป้องกัน เอ่อ ไอ้กระเป๋าเสริมอีกหนึ่ง แล้วก็ความทนทานของไอเทม เมื่อตายนะครับผมมันจะไม่หายนะครับผม อะไรประมาณนั้น โอ้โห เฮ้ยอยากได้วะโอกาส drop แค่ สองเอ้ย ศูนย์จุดสอง เองอะโอ้โคตรน้อยเลยว่ะ โอเคคุยครับผม โอเครับของ เรียบร้อย แล้วก็ไปคุยอีกคนนึง อ่า คนนี้ก็จะเป็นคนเอ่อคอยอัปเดตเรื่องงานเรื่องแบบเรื่องภารกิจให้เราเนาะ เออ คนเนี้ย โอเค ตอนนี้เขายังไม่มีอะไรให้เรานะครับผมยังไม่มีภารกิจยังไม่มีข่าวอะไร และนี่ก็เป็นเอ่อ เอ่อ เหมือนงานเทศกาลแห่งการเก็บเกี่ยวเหรอ อ่า คล้ายๆกับ season pass นะครับผมเนี่ย ไม่มีของให้เรา damage หกร้อยห้าสิบเลยหายากเอ้ยน่าสะสมว่ะเฮ้ยมีชุดเกราะด้วย ชุดเกราะอย่างเท่ เท่าไหร่เนี่ยร้อยห้าสิบป้องกันเหรอ เฮ้ยโคตรเจ๋งอะ เฮ้ยอยากได้ว่ะ โอ้โห เอาแล้วมึง <laughs> ได้เวลาฟาร์มรัวๆแล้วผมจังหวะนี้ แล้วก็มี วี ไอ พี ด้วยมีกล่องด้วยนะฮะ กล่องเก็บของ เออ บ้านเราต้องขาดแคลนกล่องอยู่พอดีอะ ของเต็มกล่องเต็มบ้านหมดแล้ว โอ้โห นี่เข้าของรางวัลประมาณนี้เลยนะ แล้วก็มีกล่อง อ่า หีบหัวกะโหลกนะครับผม แล้วก็มีปืนด้วย ไม้กางเขน มีมาทำไมวะนะ เออ แล้วก็มี เอ พี วี พี เจ็ด เจ็ดวัน แล้วก็เหรียญนะครับผมไว้สุ่ม อันนี้อะไรเนี่ย รูปปั้นเนาะ แล้วก็มีชุดเกราะ อันนี้ห้าร้อยป้องกันนะครับผม ห้าร้อยสี่ และนี่หนึ่งร้อยสี่สี่ โหเจ็ดเค ของโคตรดีอ่ะ มีเวลา สิบสี่ วันกับอีก สิบสาม ชั่วโมงนะครับผม ต้อง ต้องรีบทำแล้วว่ะ อันนี้คือของรางวัลที่รับเลยแล้วกัน เก็บ ที่เก็บของนะครับผม เก็บเลย นี่นะผมที่ของที่เราได้นะ ก็แต่ตั้งแต่นี่เข้าไปเลย ฟักทองขึ้นไปเลย เออ โอเค มีเหรียญหนึ่งเหรียญใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ก่อน โอเค เออ ก็ยังดี <laughs> โห มันไม่ปลดล็อกอะไรผมวะ เปิด เปิดหีบดิ อันนี้ก็เป็นของรางวัลที่จะได้นะครับ ในหีบนี้ ผมว่าไม่พ้นเหล้าแน่เลย ไม่พ้นเหล้าอาหารกับไม้กางเขนโง่ๆอันนี้แน่เลยเนี่ย ทำใจเลยครับผมได้ของเกลือๆแน่นอนครับผม มาเริ่มเปิด นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> โอ้โห เฮ้ยหงุดหงิด อ่ะ กินเข้าไป อ่า อันนี้เป็นพลังสิบห้าเหรอ กินแล้วมันไอ้พลังห้า แล้วกินได้อะไรอ่ะ เพิ่มความเร็วโจมตีเพิ่มพละกำลังเหรอ เออ ช่างมันเถอะ โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะ งานสำหรับงานเทศกาล อันนี้รับเออมารับ quest ก่อนเราสามารถมาทำ quest ได้เรื่อยๆนะก็ วันหนึ่งมันทำได้วันละครั้งมั้ง เออใช่วันละครั้งโอเคตอนนี้ยังทำได้อยู่ผมขอทำอีกรอบแล้วกันหนุกดีว่ะ ไปไล่ไปไล่ต่อยคนในใน <laughs> ไปไล่ต่อยผู้แข่งขันคนอื่น โอเคตั้งท่าเตรียมแล้วไป เก็บครับผมนี่ต่อยก่อนแล้วเก็บ เก็บให้ได้ห้าลูกครับผมเก็บเก็บเก็บซัดเข้าให้ ซัดเข้าให้ นี่ เหมือนมันจะมีความยากความง่ายบอกเลยนะว่าเราจะเอาไหนอะ แล้วรางวัลก็แตกต่างกันไปด้วย นี่เก็บมา เก็บเก็บให้หมด โอ้ยโอ้ไอ้นี่ มึงหนีไปไหนวะโอ้โหหลังไวๆมองไม่เห็นมองไม่ทันครับผม ต่อยเสร็จแล้วรีบวิ่งหนีเลยอ่ะโอ้โหเรามาเก็บฝั่งนี้ดีกว่าไม่ต้องแย่งกับใครครับผม ไล่เก็บไปมองพื้นด้วยนะเดี๋ยวสะดุดไม้ โอ้ย <laughs> ไม่ทันขาดคำเอ้ย มาแย่งทำไมเรา นี่ อีกสักทีหนึ่งอ้าวเหลือไปนู่นแล้วมึงคนได้ปะเนี่ยมึงมีตัวตนปะเนี่ยนี่สักทีหนึ่งโอเค ฟักทองหมดแล้วดูท่า เดินอย่างนี้หมดแล้วเอ้ยเหลือลูกหนึ่งเหลือลูกหนึ่ง เก็บโอ้ยนี่อีกสองลูก บับเขาให้เก็บครับผมของเราคนเดียวของเราคนเดียว <laughs> สะดุดไม้นี่อีกลูกหนึ่งเก็บเรียบร้อยครับผมหมดแล้วยี่สิบลูก ไปเอาไปส่ง เอาไปทางไหนทางนี้ทางนี้ โอเค ก็สนุกดีนะเออสนุกดีแล้วก็ ผมคิดว่าน่าน่าจะทำภารกิจทันอยู่นะไอกระเป๋านั้นน่าจะโคตรอยากได้เลย โอเครับ quest ครับผม โอเคแล้วก็มีภารกิจมียากกับปานกลางนะครับผมก็ ทำปานกลางดีกว่ามั้งจะได้ของเยอะ <laughs> เออมีสามระดับนะแล้วแต่ละระดับก็จะได้ฟักทองที่แตกต่างกันไปด้วย อืม โอเคครับผมไม่มีอะไรละงานระบบอ่า ก็จะอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเราต้องจ่ายตังค์เพื่อรีภารกิจนะครับผม อืม รีดีไหมเนาะ อืมไม่รีดีกว่า โอเคครับผมมาฟักทองยัดไป เต็มครับผม ยัดไปอีกโอ้อันนี้ไม่เต็มต้องใช้หนึ่งร้อยนะน่าจะประมาณหนึ่งร้อยอ่ะ โอเคเปิด น่านไงกูนึกแล้ว <laughs> damage สองร้อยเจ็ดสิบโอ้ยประสาทจะเสียวะ อ่ะอีกหนึ่งเหรียญสุ่มไป แทเด นาน เออก็ยังดีอ่ะ แต่หืมใครใครที่แบบสุ่มครั้งเลยได้ได้ได้กระเป๋ามาขิงหน่อยดิ มามิ้นขิงหน่อยดิ โหโคตรเซ็งเลยว่ะอยากได้อ่ะ จะได้ไม่ต้อง craft ไงที่จริงมันมีกระเป๋าให้เรา craft ได้อยู่แต่ว่า มันต้องใช้ของเยอะไงแล้วมันก็กว่าจะได้ก็ นานอ่ะอันนี้ได้มาอีกสองเหรียญ มึงเลยพิมพ์เขียวไปทำไมนะฮะ เมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะหยุดที่พิมพ์เขียวนะแต่มันเสือกเลยไปเฉย มาอีกอันหนึ่งคือคือคือเหรียญ โอ้ย อ้าว อ๋อ นึก นึก นึกว่ามันจะเด้งเข้ามาเลย โอเค เดี๋ยวไปรับเหรียญก่อนแล้วกัน แล้วมาสุ่มใหม่อีกทีนึง ถ้าครั้งนี้คือเกลือเนี่ยผมจะสะสมเหรียญไว้เยอะเลยแล้วเข้ามาสุ่มทีเดียว เออ เผื่อมันแบบ เผื่อมันจะได้นะฮะ อยู่ดิ เผื่อครั้งนี้ฟุก ฟุก ฟุกก็บ้าแล้ว โอ้โห โคตรเกลือเลยวะ โอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะเก็บสะสมเหรียญแล้วกัน แล้วก็มาสุ่มทีเดียว เดี๋ยวมาวิ่งดูบรรยากาศรอบงานนี้ว่ามีอะไรบ้าง เผื่อจะมีฟุกเจอกล่องของแจกฟรี นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบงานนะผมนี่ นี่คือทางออกออกนอกใช่ไหม นี่มาได้โอเค อันนี้ก็ยังไม่มีภารกิจอะไรนะครับผม อันนี้ บนตรงนี้เป็นเวทีขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮดอียังยูนออีเม อันนี้คือทางออก ทางออกที่เราไปทำภารกิจเมื่อกี้ โอเค มึงนั่งดูอะไรกันน่ะ อ๋อ มานั่งดูนักร้องเมื่อกี้เหรอ อันนี้ต้องรับภารกิจก่อนถึงจะออกได้ ภารกิจอะไรวะ <laughs> น่าจะเป็นภารกิจไอ้คนนั้นแหละ โอเค ก็น่าจะเหมือนกับต้องรอเวลามั้ง ต้องรอเวลาแหละ โอเคครับผม และก่อนที่ผมจะจากกันไปครับผม ตรงนี้ครับผม ไอคนนี้เราสามารถมาซื้อของกับเขาได้นะ ต้องเก็บสะสมฟักทองนะครับผม เอาฟักทองมาซื้อ ซึ่งกระเป๋าเราก็แลกได้นะครับผมต้องใช้ สามพัน ฟักทองนะครับ แล้วกูเอาฟักทองไปใส่ในหม้อทำไมวะ <laughs> โอ้ โคตรเซ็งเลยรู้งี้ไม่ใส่ดีกว่าวะ เก็บฟักทองมาซื้อของอย่างงี้ได้แน่ๆมากกว่า อืม ก็ถ้าใครดูอยู่นะครับผมก็ อ่าพิจารณาเอาแล้วกันว่าคุณจะเก็บฟักทองเพื่อมาแลกของตรงนี้ หรือว่าจะเอาฟักทองไปใส่ในหม้อ ก็แล้วแต่เลยนะ <laughs> ถ้าผมรู้งี้ผมไม่เอาทองไปใส่หรอก ผมเก็บมาซื้อกระเป๋าดีกว่าวะ โห โคตรเซ็งเลย เนี่ยดูกระเป๋าเดี๋ยวโคตรดีอ่ะ โอเคฮะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดต เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตใหม่อีกทีนะครับผม แต่ตอนนี้คือก็จะมีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมก็จะไปไล่ทำภารกิจแล้วเก็บสะสมแล้วก็แลกของนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ไปทำภารกิจแล้ว ต้องรีบเอากระเป๋ามาให้ได้ครับผม